ร้านยาวมาก สวัสดีค่ะแม่สุนันท์มีรสอะไรรสราคาเท่าไหร่บ้างคะ
ตอนนี้ทางร้านมีทั้งหมด หก รสชาตินะคะ ดั้งเดิมใบเตย ทุเรียนมันม่วง ชาไทย แล้วก็กาแฟเป็นรสที่ หก อ่า ราคา สามห้า สามห่อร้อย รวมได้ทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อรวมได้ทุกอย่างเลยนอกเหนือจากกาละแมแล้วยังมี
ค่ะ ก็จะมีของฝากเป็นพวกทอฟฟี่กะทิอาลัววุ้นกรอบอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
มาขนมาจากเพชรบุรีเลย
อืมค่ะ
งานเริ่มจริงๆวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ
ค่ะ
อ่า ขายกันจนถึงวันที่ เก้า ธันวา แต่ตอนนี้ก็คือก่อนงานเริ่มขายกันแล้วค่ะ
อืมค่ะ
อยู่ฝั่งประตูต้นสนนะคะ
ฝั่งประตูต้นสนนะ
ใช่